สวยหรูดูดีสไตล์ผู้บริหาร ต้องคันนี้เลย อย่าเพิ่งออกไปไหน ดูให้จบเลย ราคาไม่เกิน 400,000 บาท ราคาจะอยู่ช่วงท้ายๆ กับ Toyota Camry 2.0G 15.16 สีเทาสวยๆ แบบนี้นะครับ ได้ล้อขอบ 16 ยางมิชลิน โครงสร้างคันนี้เคาะให้ดู โครงสร้างรถไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือตัดต่อมา ด้านท้ายนี่สัญญาณเซ็นเซอร์กะระยะถอยของเดิมจากโรงงานนะครับ ของเรานี่ปรับสภาพเราเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะ หลุมยางอะไหล่แบบนี้ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส ใครได้ไปถือว่าโชคดีนะ ภายในนี่ค่อนข้างสวยเลยนะ เบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะตำแหน่งคู่หน้าซ้ายขวานี่ ปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ปุ่มสตาร์ทนะครับ เลขไมล์คันนี้ได้มาที่ 200,000 กิโล เข้าศูนย์ตรวจเช็คระยะทางโตโยต้าตลอดนะครับ ป้ายภาษีมิยอปี 69 น็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับ โอ้โห น็อตเดิม น็อตไม่มีขยับ เลเวล ฟิลเลอร์นะครับ เดิมๆแบบนี้แบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย ป้ายทะเบียนนี้เจ้าของเก่าขอคืนนะครับ กับ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 ที่แรกผมขายในราคา 419,000 บาท เราไม่ขาย วันนี้เป็นราคาพิเศษเอาไปเลยนะครับ 389,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนต่างจังหวัดผมมีบริการส่ง ผมมีคันเดียว จองให้ทัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคันนี้จะไปอยู่จังหวัดอะไร